อ้ายดำไอแดงแทงไว้ ลากาอยู่ดำนะลากาอยู่ดำนะลากาอยู่ดำนะของเอ็ดกูเนี่ยของเอ็ดกูเป็ดกับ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 โอ้ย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 
เอา
อ้ายไอแดงแทงไปแล้ว
ดำเคียร์ครับแดงเคียร์ ต้องการต่อครับตอนนี้ราคาต้องการต่อ
ลากาอยู่ดำนะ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 สมาชิกนะ
ดำต่อเสียดำต่อเสียราคาอยู่ดำนะครับดำต่อเสีย
ลากาอยู่ดำนะครับลากาอยู่ดำนะตัวดำตัวตอนนี้ดุกด้างตองไล่จุดจอมควันนะสมาชิกนะ
แดงเคียร์กูนี่
ไอแดงวับเลยไอแดงวับเลยไอแดงวับเลย ไอแดงอาการไม่ห้ามนะไอแดงอาการไม่ช่วยเลยนะไอแดงวับเลยไอแดงวับเลย ไอ แดงวิ่งนะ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 ดำได้ไหมเดี๋ยวนะดำได้ไหมเดี๋ยวนะดำได้ไหมเดี๋ยวนะ
แดงออกได้เลยครับ
ดำได้ไหมเดี๋ยวนะดำได้ไหมเดี๋ยวนะ
ที่ว่า
ดุกด้างตองไล่จุดจอมควันนะสมาชิกนะได้ไหมนะเอ็ดเมนเด็ดตัวไหนก็มีแดงงามสับเส้นใจกับแดงงามซับแสนใจพี่ปราบกับวันนี้กู้เป็ดจากตัวครับ เด็ดกูเป็ดกับวันนี้เด็ดกูเป็ดตัวแดงครับเด็ดกูเป็ดตัวแดงแดงครับเด็ดกูเป็ดตัวแดงแดงครับ ตัวก็ดีดีแดงแดง
ดุกด้างทองลายจุดจอมขวัญของน้อง
ทางของน้องวันน้องชิกุลน้องว่ากิมไทยเจ๊จอมจอตังครับ
น้องวากิมไก่โกเจ ดำเราชูมือเลยครับดำเราชูมือครับต้องนาทีครับดำเราชูมือดำเราชูมือ
ได้ไหมเดี๋ยวครับตอนนี้เราชูมือครับตอนนี้เราชูมือครับ รอชูมือครับ รอชูมือครับตอนนี้
ดำเราอยู่มือนะดำเราอยู่มือนะ
ดำรอชูมือครับ
ดำได้ไหมเดี๋ยวดำเราชูมือนะดำเราชูมือ อย่าก็มายาว ไม่แล้วอีกเดี๋ยวไปไหน
2 นาทีฟ้านะ2 นาทีฟ้า2 นาทีฟ้านะตอนนี้2 นาทีฟ้านะ
ดำได้ไหมเดี๋ยวดำเราชูมือดำเราชูมือดำเราชูมือ ไม่มีปัญหาเลยนะพี่ มีรับบานอย่างเดียวเลยแดง
เฮ้ยอย่างกี่กองอันนี้แต่เดี๋ยวกูไปสักตัวเลย ดำชนะเลยนะดำชนะเลยนะดำชนะเลยนะดุกด้างตองได้จุดจบวันน้องจีกุลน้องวากิมกายโก้เจ๊จอม จังเป็นฝ่ายชนะกับดุกด้างตองไล่จุดจอมควันน้องจีกุลน้องวากิม
ลำดับที่สำหรับดุกดังทองไล่จุดจอมวันนะครับของน้องชิกุลกับน้องวาคิม
กายโก้เจ๊จอมเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะตามาจริงนะ
หายโกเจจอมนะครับตังพิชิตเดิมพัน320,000 บาทเป็นกอง
เล่นปากเบาได้กับเล่นปากเบาระวังปากแตกกับเล่นได้กับเล่นปากเบา
คู่ที่สี่นะครับโนนเพชรมีชัยก็ในเพชรจากบ้านน้องยุง
แดงกูนี้ไม่จ่ายกับไม่จ่าย
จังหวัดโนนนักข้าว